คติธรรม 3D ผู้ใหญ่โสแกเป็นผู้ใหญ่บ้านของหมู่บ้านเล็กๆประมาณ20กว่าหลังคาเรือน ที่กลางดงสีชมพูเขตอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคาย หมู่บ้านนี้อยู่กลางดงทึบ ชาวบ้านประกอบอาชีพทำไร่ทำนาดำรงชีวิตอย่างสงบ ที่หมู่บ้านนี้มีผู้ชายวัย28ปีชื่อนายทวน นายทวนนั้นปลูกกระท่อมอยู่ท้ายไร่ของผู้ใหญ่โส นายทวนคนนี้ได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้ที่มีวิชาอาคมขลัง โดยเฉพาะเรื่องมนต์เสน่ห์เมตตามหารวย ซึ่งเป็นที่เลื่องลือกันว่าขลังมาก ว่ากันว่านายทวนไปเรียนวิชาไสยศาสตร์กับพระธุดงค์เขมร และได้รับการถ่ายทอดไสยเวทมนต์ขลังมาไม่น้อย จนสามารถบังคับภูตผีวิญญาณร้ายได้ ชาวบ้านคนไหนถูกผีเข้าวิญญาณสิงก็จะต้องพึ่งนายทวนให้ไปขับไล่ให้ ชาวบ้านก็เลยเรียกกันว่าหมอทวน หมอทวนเป็นคนเจ้าชู้มากๆในกามคุณ ผู้หญิงคนไหนที่หมอทวนพึงใจก็ยากนักที่จะรอดพ้นเงื้อมือไปได้ แล้วก็เป็นเรื่องน่าแปลกอยู่เหมือนกัน ที่หมอทวนไม่ได้มีรูปร่างน่าสนิทเสน่หาต่อเพศตรงข้ามสักเท่าไหร่ เป็นชายหนุ่มหน้าตาพื้นๆธรรมดาธรรมดา แต่ว่าหญิงสาวหลายหมู่บ้านที่หมอทวนเข้าไปมีไมตรีผูกพัน ก็จะยินยอมให้หมอทวนร่วมภิรมย์สมสู่ทุกรายไป แต่ว่าหมอทวนนั้นไม่เคยรับผู้หญิงคนไหนเป็นเมียมาอยู่ด้วยอย่างออกหน้าออกตา แต่ละวันก็จะตระเวนไปหลับนอนกับผู้หญิงที่ตกเป็นเมียคนนั้นคนนี้เป็นที่สำราญ จนกระทั่งได้รับสมญาว่าหมอทวนขุนแผน หมอทวนขุนแผนไม่ได้ทำไร่ทำนาเป็นเรื่องเป็นราวเหมือนกับคนอื่น ถึงจะมีเมียมากมายหลายคนก็ไม่ได้เคยเลี้ยงดู มีหนำซ้ำยังเป็นฝ่ายพึ่งพาผู้หญิงพวกนั้นอีกต่างหาก ทำตัวเหมือนกับคนร้อนวิชา ไม่เคยอยู่เป็นที่หรือว่าอยู่ที่ไหนนานๆ เช้าวันหนึ่งหมอทวนขุนแผนก็มาหาผู้ใหญ่โส พอเห็นหน้าผู้ใหญ่ก็บอกว่า พี่ผู้ใหญ่ครับ อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะฮะ ผมต้องบอกพี่ผู้ใหญ่ตรงๆก่อน ว่าลูกสาวพี่ผู้ใหญ่เนี่ยผมขอเป็นเมียนะ เอ็งจะบ้าไปแล้วเหรอไอ้ทวนข้ายังไม่มีเมียจะมีลูกสาวได้ยังไง ก็ลูกสาวพี่ผู้ใหญ่ที่อยู่ตรงต้นตะเคียนท้ายไร่ใกล้กระท่อมที่ผมอยู่ไง ลูกสาวพี่ผู้ใหญ่อยู่ในเขตไร่ของพี่ ก็ต้องขอกันก่อนตามธรรมเนียมให้มันถูกต้อง ไอ้ที่เอ็งพูดเนี่ยเอ็งหมายถึงนางตะเคียนหรือยังไง ก็จะมีใครซะอีกล่ะผู้ใหญ่ ก็ฉันเห็นออกมายืนรับลม3 วันแล้ว สวยจับตาจับใจเหลือเกินผิวเนี่ยขาวนวลผ่องไปทั้งตัวรูปร่างก็ดี นี่เอ็งคิดลามปามกับนางตะเคียนเชียวเหรอ นางตะเคียนเขาไม่ใช่คนนะโว้ย ก็รู้ว่านางตะเคียนนี่เป็นผีก็ฉันมีเมียเป็นคนมาเยอะแล้ว คราวนี้อยากจะลองมีเมียเป็นผีนางตะเคียนบ้างไม่ได้หรือไง ผู้ใหญ่โสเห็นหมอทวนขุนแผนมันกำเริบอหังกา ไม่รู้อะไรควรไม่ควรก็หมั่นไส้ แต่ก็อดห่วงไม่ได้ก็เตือนสติไป ไอ้ทวนเอ็งเลิกคิดบ้าๆแบบนั้นสักทีเถอะ ผีนางตะเคียนเนี่ยไม่ใช่จะลบหลู่ดูหมิ่นได้นะเอ็ง ถ้าทำให้นางตะเคียนโกรธขึ้นมานะอาจจะถึงชีวิตเชียวนะข้าขอเตือนไว้นะ แทนที่ไอ้จอมเจ้าชู้จะเกิดสติยั้งคิด มันกลับหัวเราะอย่างคะนอง ผมไม่กลัวหรอกผู้ใหญ่ ไอ้แค่ผีนางตะเคียนไม่เท่าไหร่หรอกคอยดูไปก็แล้วกัน ว่าผมจะเอานางตะเคียนเป็นเมียได้หรือเปล่า เมื่อหมอทวนขุนแผนจากไปแล้ว ผู้ใหญ่โสก็อดจะหวาดแทนไอ้เจ้าหนุ่มทรนงคนนี้ไม่ได้ เพราะเท่าที่รู้มาจากผู้เฒ่าผู้แก่แต่โบราณ ว่าอิทธิฤทธิ์นางตะเคียนนั้นร้ายกาจรุนแรง ถ้าใครละเมิดล่วงเกินก็มักจะเกิดเพศภัยแก่ตัวเองต่างๆนานา แต่ไอ้หนุ่มทวนมันกลับกำเริบเสบสาร ถึงขั้นจะเอานางตะเคียนเป็นเมีย ย่อมถือได้ว่ามันมีเจตนาหยามผู้มีฤทธิ์ตรงๆ แล้วอะไรจะเกิดขึ้นกับมัน หมอทวนขุนแผนไม่ได้พูดเล่นเรื่องจะเอานางตะเคียนเป็นเมีย แต่มันทำจริงๆนั่นก็คือจัดแจงเอาด้ายสายสิญจน์ไปพันรอบต้นตะเคียนใหญ่ แล้วก็โยงด้ายเข้าไปในกระท่อมที่อยู่ แต่ว่าคนเจ้าชู้จะประกอบพิธียังไงก็ไม่มีใครเห็น แต่ว่าคนในหมู่บ้านก็รู้ว่าหมอทวนกำลังทำอะไร เพราะว่าในคืนแรกที่หมอทวนทำพิธีก็เกิดเหตุการณ์น่าขนลุกแล้ว คือขณะที่หมอทวนทำพิธีอยู่ในกระท่อมนั้น ต้นตะเคียนก็เกิดสั่นไหวอย่างรุนแรง เสียงดังกลาวๆเหมือนหนึ่งจากโค่นทลายราบลงกับพื้นดิน ปฏิกิริยาน่ากลัวปรากฏที่ต้นตะเคียนทั้งคืน จนชาวบ้านแทบจะไม่ได้หลับได้นอนกัน จนกระทั่งรุ่งเช้าเหตุการณ์ถึงได้สงบเงียบ พอถึงคืนที่สองหมอทวนขุนแผนก็ทำพิธีเหมือนเดิม แล้วต้นตะเคียนก็สั่นไหวเกลียวกราวเหมือนเช่นเมื่อคืนก่อน แต่ดูเหมือนว่าคืนนี้จะสั่นหนักกว่าคืนแรก เช้าวันรุ่งขึ้นหมอทวนขุนแผนก็ออกจากกระท่อมในท่าทางเป็นปกติ ดูกระยิมยิ้มย่องด้วยความมั่นใจเต็มเปี่ยม มาเจอหน้าผู้ใหญ่โสก็พูดว่า จวนสำเร็จแล้วพี่ผู้ใหญ่ คืนนี้แหละนางตะเคียนไม่รอดมือฉันได้อย่างเด็ดขาดเลย คืนนี้แหละผู้ใหญ่คอยดู ผู้ใหญ่โสก็พูดอะไรไม่ออก จะตักเตือนมันก็ไร้ประโยชน์ เพราะว่าไอ้เจ้าหมอทวนลงมือทำการเกินไปไกลแล้ว แล้วก็มีทีท่าที่มั่นใจ และไม่มีวี่แววว่าจะเกิดอันตรายอะไร ก็ทำให้ผู้ใหญ่โสเองก็เกิดความลังเลเหมือนกัน ว่าไอ้เจ้าชู้อหังกาคนนี้มันจะสามารถสยบนางตะเคียนได้อย่างที่มันพูดจริงหรือเปล่า คืนนั้นเป็นคืนที่3ที่หมอทวนขุนแผนทำพิธี จะกำราบนางตะเคียนให้ยอมเป็นเมีย ตั้งแต่ตอนหัวค่ำจนเวลาล่วงไปจนดึก ต้นตะเคียนที่เคยสั่นไหวเกลียวกราวกลับเงียบเสียงนิ่งสนิท ผู้ใหญ่โสและก็ชาวบ้านก็อดแปลกใจไม่ได้ ว่าทำไมถึงไม่เกิดเหตุการณ์น่ากลัวเหมือนเช่นคืนก่อน หรือว่าหมอทวนมันทำได้อย่างที่มันคุยเอาไว้แล้ว นั่นก็คือสยบนางตะเคียนจนกระทั่งยอมเป็นเมียมันไปแล้ว เกือบเที่ยงคืนผู้ใหญ่โสและชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงกับบ้านผู้ใหญ่ก็ผวาตื่น เมื่อได้ยินเสียงผิดปกติดังลั่นมาจากกระท่อมหมอทวน มันเป็นเสียงหมอทวนร้องโวยวายให้คนช่วย พร้อมกับมีเสียงโครมครามเหมือนกับกระท่อมจะพังทลาย ผู้ใหญ่โสคิดว่าอาจจะมีใครทำร้ายมัน ก็รีบจุดใต้คว้าปืนลงจากบ้านไป พอดีมีชายฉกรรจ์ลูกบ้านอีก 5-6 คนถือใต้พร้อมอาวุธครบมือวิ่งมาสมทบ ทั้งหมดก็เลยดิ่งตรงไปที่กระท่อมของหมอทวน ไปถึงกระท่อมพอโผล่ประตูเข้าไป ก็เห็นหมอทวนขุนแผนยืนถือดาบกวัดแกว่งฟันไปรอบตัว เหมือนกำลังต่อสู้กับอะไรบางสิ่งบางอย่าง ทั้งที่ภายในกระท่อมนั้นว่างเปล่าไม่มีใครอยู่เลย ปากมันก็ร้องโวยวายให้ช่วย แล้วที่น่าประหลาดก็คือมันหลับตาสนิทไม่ได้ลืมตาเหมือนทุกคน ผู้ใหญ่โสก็ตวาดเรียกชื่อหลายคำเพื่อให้มันได้สติแต่ไม่ได้ผล มันยังใช้ดาบฟันอากาศโครมครามโครมครามไม่ยอมหยุด โดยไม่รู้สึกตัวว่ามีคนเข้ามาในกระท่อมตั้งหลายคน ผู้ใหญ่โสก็ตัดสินใจในจังหวะที่หมอทวนฟันดาบฝังคมติดแน่นกับเสากระท่อมดึงไม่ออก โดดเข้ารัดคอพร้อมกับตะโกนให้คนอื่นเข้ามาช่วยจับตัว แม้จะจับตัวได้แล้วกดลงกับพื้นให้สงบ หมอทวนก็ยังไม่ได้สติก็หลับตาดิ้นรน ร้องโอยโอยเหมือนกับถูกทำร้ายเสียงดังลั่น อยู่ๆก็ชักตาตั้งตัวแอ่นเหมือนกับหายใจไม่ออก แล้วก็ขาดใจตายไปต่อหน้าต่อตาทุกคน ตายในลักษณะตาเหลือกเบิกค้าง เหมือนกับพบกับความน่ากลัวสุดสยองสุดขีดก่อนจะสิ้นลมหายใจ ผู้ใหญ่โสและลูกบ้านหมดความสามารถที่จะช่วยชีวิตหมอทวนขุนแผนเอาไว้ได้ แล้วที่น่าสยดสยองอย่างยิ่งก็คือ ทันทีที่หนุ่มจอมเจ้าชู้สิ้นใจตาย ตลอดร่างของมันปรากฏเป็นรอยเขียวช้ำคล้ายกับถูกทุบตีผุดขึ้นมา ยิ่งตรงรอบคอมีรอยแดงเป็นผื่นไม่ผิดกับถูกมือทรงพลังบีบเค้นแทบคอหัก ผู้ใหญ่โสเห็นสภาพศพหมอทวนขุนแผนก็รู้สึกหวาดกลัวแล้วก็พลั่นพลึงอย่างที่สุด การเสียชีวิตของหนุ่มคนนี้เป็นที่แน่ชัด ว่าเขาต้องตายด้วยเงื้อมือของนางตะเคียนแน่นอน เป็นการตายของคนที่ไม่รู้ว่าอะไรควรไม่ควรครับ ถ้าหากชอบผลงานของเรา ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมครับ สนับสนุนเราได้ด้วยการเลือกซื้อสินค้าอะไรก็ได้ใต้คลิปนะครับ